สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีกับบรรยากาศ ที่ดีนะคะ เหมือนฝนจะตก วันนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลย ดูน้ำมนต์ทำ เด็กน้อยผู้ร่าเริงและสดใสเสมอนะคะ เดี๋ยวดูหน้าแม่น้ำหวานแล้วนะคะ เหมือนจะ ง่วงตลอดเลยค่ะ น้ำมนต์นะคะ น้ำมนต์อารมณ์ดีนะคะ น้ำมนต์ น้ำมนต์มานี่เร็ว น้ำมนต์ น้ำมนต์ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ พายุเข้านะคะ ไม่ได้ไปเดินออกกำลังกายสองวันแล้วนะคะ กินอะไรลูก กินอะไร น้ำมนต์กินอะไรคะ ครอกน้องน้ำมนต์ก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะแม่แม่ เหลือแต่ช่างมาติดตั้งนะคะ อุ๊ยทำไมไม้หักอะไรลูก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ชอบโผล่หัวออกมานะคะ หน้าตามอมแมม หน้าตามอมแมมมากนะคะ เพราะว่า วันนี้นะคะฝนตกตลอดทั้งวันนะคะ พ่อควานไปตัดหญ้าอยู่นะคะ ยังไม่กลับมา เดี๋ยวพ่อกลับมาก็จะ มาให้กินน้ำเก็บขยะแล้วก็อาบน้ำให้น้องนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องกินของโปรดน้องก่อนนะคะ เดี๋ยวเรียกชื่อนางนะคะ นางจะมาเลย น้ำมนต์น้ำมนต์ เหมือนนางรู้นะคะว่ามีของโปรดนะคะ นมอัดเม็ด มายืนรอเลยค่ะ น่ารักมาก <laughs> ว่าไงหิวไหม หิวไหม โอ้โห สวัสดีรอเลยค่ะแม่แม่ ของคู่ใจนางนะคะ สวัสดีรอเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาลูกอ่ะ หิวไหมคะ น้ำมันหิวไหมเอ่ย ของโปรดนะคะ ของโปรด ของโปรดของ ของเจ๊มนนะคะ ของเจ๊น้ำมนนะคะ ลุกลุกอ๊บอืม อาปากกว้างๆ ทำไมขี้เหร่จัง ลูกหนูขี้เหร่ อุ้ยอุ้ยดูค่ะแม่แม่ดูท่าน <laughs> ชอบเอาสองขาออกมาตลอดเลยนะคะ อาปาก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  อืม เก่งมากเก่งมาก อร่อยไหมคะ อร่อยไหม น้ำมนต์อร่อยไหมคะ ฮะ สวัสดีสวยจังเลย น้องน้ำมนต์สวัสดีสวยมากเลย ลูกสาว ลูกสาวทำไมยิ้มหวานจังเลย ว่ายนี่สวยอ่อนช้อยมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอกินเก่งนะคะ เสียงดูดนะคะ เสียงดูดนมเม็ด ของโปรดนางค่ะ วันนี้บรรยากาศแบบ เหมือนฝนจะตกเลยนะคะแม่แม่ ตกทั้งวันลมหนาวนะคะ อากาศเย็นๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กล้องแบบปรับแสงเลย อู้ดูทำหน้า ดูทำหน้านะคะ อาปาก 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 อ้ำเก่งจังเลย น้ำมนต์เก่งมากเลยนะคะ เก่งมากๆเลยลูก อุ๊ยอุ๊ยจะตี จะตีน้องหมาดูทำหน้า มาเลยนะคะนี่อ่ะน้ำมนต์มา น้ำมนต์ น้ำมนต์กลัวอะไร น้ำมนต์กลัวน้องหมาป่ะ น้ำมนต์ไม่ได้กลัวน้องหมานะคะ ไม่ได้กลัวสาวพรกับเบาแม็กนะคะ แต่น้ำมนต์จะหยอกนะคะ จะทำร้าย <laughs> ชอบหยอกสาวพรกับเบาแม็กตลอดเลย อ่ะ หิวไหมนี่ หิวไหมคะ เด็กน้อย เด็กน้อย ดูดูทำท่าค่ะแม่แม่ดูทำท่า ดูทำท่า ทำท่าอะไรนี่ ทำท่าอะไรนี่ลูก น้ำมนต์ น้ำมนต์ น้ำมนต์นะคะไปแย่ ไปแย่แม่ละ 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 น้ำมนต์ น้ำมนต์เดี๋ยวนี้รู้ชื่อตัวเองนะคะ น้ำมนต์ น้ำมนต์ อ่ะน้ำมนต์ น้ำมนต์ทำนะอุ๊ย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 แม่แม่ดูค่ะดู อุ๊ยจะออกมาสองขาแล้ว อ้าปาก อ้าปาก อ้าปากกินนมเม็ดนะคะ เด็กน้อย เด็กน้อยตาหวานนะคะ เด็กน้อยตาหวานนะคะแม่แม่ เด็กน้อยตาหวานนะคะ เด็กน้อยตาหวานทำตาปริบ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 เลย ทำตาปริบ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 เลย ทำตาปริบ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 เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแม่แม่ดูทำนะคะ อ้อนกินเก่งมากเอาหยิบเอาเองบ้างเอาหยิบเอาเอง แม่ไม่ป้อนละ ดูอ้าปากรอแม่ควานเลยค่ะ เอาเบิ้งเบิ้งเอาเบิ้งว่ะเบิ้งอ้าปากรอแม่ควานเอาแก้เอานมเข้าปากเอานมเข้าปากอ้าปากอ้าปากอ้าปาก อ้าแล้วตรวจฟันสิคุณหมอตรวจฟันสิ เอา อ้าปากกว้างเลย อ้าปากกว้างรอกินอย่างเดียวเลย เด็กน้อยนี่ ขอกินเก่งมากๆเลย ดูทำหน้านะคะ มองเรา มองกล้องค่ะแม่แม่ ดูหน้าตาและแววตานะคะ หน้าตาและแววตาขอนะคะ ขอกินเก่งมาก <laughs> ตามภาษาเด็กน้อย เด็กน้อยตาดำๆ มีอีกนะโมมีอีกนะเนี่ย มีอีกนะ ยังไม่หมดนะเนี่ย มีอีก มีอีก อุ้ยค่ะ รู้รู้รู้ว่ามีอีกค่ะแม่แม่ รู้อีกมีอีก อู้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  ช่างน่ารักเหลือเกินนะคะหลอกนะคะหลอกนางที่จริงหมดแล้วนะคะ โอ้ย อีแม่ตัวข่อยอีกละ เดี๋ยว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 แม่ควักถุงดูก่อนมันหมดยังเนี่ย เดี๋ยวให้แม่ควักถุงก่อนนะอ้วน หมดแล้วนี่อ้วน เดี๋ยวตอนเย็นค่อยกินใหม่ หมดแล้วหมดแล้วเลยไปแล้วค่ะรู้ว่าหมดนะคะไปหาแม่ละ ไปเล่นกับแม่น้ำหวานต่อแล้วค่ะพ่อยังไม่กลับเลยนะคะพ่อไปตัดหญ้านะคะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ทำไมกล้องมืดจังเลย มันต้องปรับตลอดนะคะแม่แม่ต้องปรับตลอดไอ้ย่าขอกินเก่งมากเลย งานอดิเรกของน้องน้ำมนต์นะคะก็จะปีนคอกนะคะปีนคอกโชว์แม่ๆนะคะปีนคอกเก่งหนีเที่ยวเก่งตอนกลางคืน ชอบหนีเที่ยวนะคะ เดี๋ยวถ้าได้คอกเหล็กแล้วก็คงจะไม่หนีเที่ยวแล้วนะคะ <laughs> เรามาลุ้นกันนะคะว่าได้คอกเหล็กนะคะ จะยังหนีเที่ยวอยู่หรือเปล่าอะไรอะไร อะไรคะ อะไร ดูดูค่ะดูจะกวนน้องหมาแล้วนะคะดูดู <laughs> สูงขึ้นเยอะเลยนะคะน้ำมนต์ของเรานะคะแม่แม่ เดือนหน้าก็ครบรอบหนึ่งปีน้องน้ำมนต์แล้วนะคะเป็นสาวแล้วอู้ อู้ทำอะไร ชอบแกล้ง ชอบอุ้ยชอบแกล้ง ชอบแกล้งบ่าวพรน่ะสาวพรกับบ่าวแม็กเลยน้ำมนต์น่ะชอบแกล้งพี่เขา <laughs> ชอบแกล้งเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ขัดขัดผิวให้แบบนางนิ่งมากนะคะเดี๋ยวจะได้ลงคลิปตอนที่ว่าเรา ขัดผิวน้องให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้ก็ได้พาพาแม่ๆมาดูความทะเลนของน้องน้ำมนต์ความน่ารักและความสดใสของน้องนะคะ บางช่วงอารมณ์ของนางก็จะคลึกหน่อยนะคะจะเป็นโรคบ้าหมูเกิดขึ้นนะคะ บางช่วงอยากเป็นเรียบร้อยก็เรียบร้อยเรียบร้อยนะคะอยากจะคึกก็คึกนะคะแม่ๆแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะที่คอยเมตตาที่คอยเป็นกำลังใจให้กับน้องน้ำมนต์กับแม่นะคะเสมอมานะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราเสมอมานะคะ ฝากช่องเล็กๆของน้องน้ำมนต์ไว้กับ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับช้างน้อยน้ำมนต์และแม่ด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะอากาศมืดมากเลยค่ะแม่แม่